ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องจ้อนผีหัวขาดเนาะอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดในหมู่บ้านของผมเนาะหมู่บ้านเมื่อก่อนจะเรียกว่าหนองอีโต้ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นทองเลื่อนเนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกว่าหนองอีโต้ก็จะเป็นป่าคือป่าเยอะมากแถวนี้เป็นป่าเป็นหนองเป็นห้วยคลองบึงอะเนาะป่าแบบอ่าไม่ใช่ป่าแบบป่าไม้อะไรเงี้ยนะหมายถึงว่ารกร้างตลอด ถนนหน้าบ้านยังเป็นถนนดินและข้างทางมีแต่ป่าอ้อแล้วที่แม่เล่าให้ฟังอะเนาะแม่กับป้ากับอะไรที่เขาเจอมากันนี่นะ คือมีอยู่วันหนึ่งอ่าที่ที่วัดก็มีงานงาน งานประจำปีหรืองานอะไรสักอย่างแล้วมีหนังเนี่ย แล้วแล้วสมัยก่อนเนี่ยการจะมีหนังได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแบบที่ว่ามันจะมีกันง่ายๆนะสมัยก่อนราวพศสองพันห้าร้อยกว่าๆเนี่ยอันนี้พศจำไม่ได้แน่นอนว่าพศเท่าไหร่นะว่าสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ แต่ที่ที่แม่เล่าให้ฟังคือมันจะมีอ่ามีหนังกลางแปลงมามาฉายที่ที่วัดแล้วคนชื่อจ้อนเนี่ยเขาก็เป็นวัยรุ่นโดยทั่วไปแหละแล้วก็ไปนั่งดูหนังที่นั่นนี่แหละแต่ตอนที่เขานั่งดูหนังไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าศัตรูเลยหรือว่าแบบคู่แค้นเลยเนี่ยฟันคอเขาด้วยมีดอีเหน็บอ่ะแม่บอกว่าที่ไปไปดูศพนะแบบเหลือติ่งอยู่นิดเดียวที่มันจะขาดอะคือเหลือเนื้อเหลือเนื้ออยู่หน่อยเดียวจะขาดอ่ะโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบสยองแบบเป็น ในหมู่บ้านเนี่ยแบบโอ้โหกลัวไอ้คือกลัวนะความกลัวคือกลัวความในภาพที่เห็นกับที่ว่าคนถูกฟันคอขาดด้วยมีดอีเหน็บนะแล้วก็นั่นนะแต่เรื่องมันจะมันมันมันไม่จบแค่นั้นคือ พอเกิดอ่าคนชื่อจ้อนถูกฟันตายเนี่ยอ่าก็คราวนี้ก็เอาไปสวดสวดแต่เขาไม่ได้ตอนนั้นยังไม่ได้สวดที่วัดเนาะเขาไปสวดที่บ้านเขาว่าแค่คืนที่สองเนี่ยคือต้องต้องต้องเล่าเท้าความว่าคนชื่อจ้อนน่ะจะมีจักรยานอยู่คันนึงจะรักและห่วงจักรยานมากเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมอเตอร์ไซค์เนาะแทบจะไม่มีใครมีมีจักรยานใครก็มีก็เท่ก็หรูแล้วอ่ะคนชื่อจ้อนก็มีจักรยานอยู่คันนึงเขาก็รักเขาห่วงมากอันนี้คือเรื่องจริงที่ประจิตอ่ะประจิตก็คือเป็นญาติกันนะก็บ้านติดกันนะบอกว่าพอคืนที่สองเท่านั้นแหละอ่าพอสวดเสร็จอะไรเสร็จสักกลางดึกจักรยานที่เขาจะคนที่จ้อนเนี่ยรักมากเลยนะโอ้โหเคลื่อนแบบหยุดคลืดแบบเหมือนว่ามีคนเอามาเอามานั่นอ่ะ มีคนไปขยับไปก็ออกมาตรงลานบ้านเองเลยอ่ะแบบพูดไปพูดมาโอ้โหทำให้แบบเป็นเป็นที่สยองกันเลยก็เลยว่าคืนที่สามก็คืออะไรนะก็ต้องเอาจักรยานเนี่ยมาแพะไว้ที่โรงเลยนะขนาดนั้นเลยนะ แล้วพอเผาเสร็จอะไรเสร็จแล้วไปต่อไปเนี่ยคือเรื่องมันจะมีแบบอ่ากลางคืนจะมีแต่คนได้ยินเสียงถีบจักรยานและก็ลากไม้แกรกแกรกแกรกจากอ่าท้ายหมู่บ้านถึงหน้าหมู่บ้านเนี่ยทุกคืนมีไม่เว้นแต่ละวันทุกคืนลากคลืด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 แบบเหมือนว่าแบบสมัยก่อนเขาก็จะแบบปั่นจักรยานเล่นเนี่ยวัยรุ่นนะเนาะแล้วก็ลากเฮฮาอย่างเงี้ย แบบนั้นเลยแต่เป็นเวลากลางคืนช่วงกลางดึกจะเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาแล้วที่หนักที่สุดคือป้าจิตนี่แหละป้าจิตเล่าให้ฟังว่าเขาเองเลยก็กลับจากทำนาก็มืดก็อะไรเงี้ยมีคือประมาณสักทุ่มกว่าหรือเกือบเกือบสองทุ่มโป๊เพลก็ไม่โป๊เพลนะก็เหมือนว่าป้าจิตเล่าให้ฟังว่ากำลังจะเดินกลับบ้านเนี่ยมีเสียง ก็เหมือนมีเสียงแบบคนถีบจักรยานมาข้างหลังนะแล้วก็ถามว่าจะไปไหนอย่างเงี้ยแล้วก็พอหันไปก็ก็เหมือนมีเงาถีบจักรยานตะคุ่มตะคุ่มอะไรมาอย่างงี้เลยโอ้โหป้าจิตบอก วิ่งแทบนั่นกลับบ้านไปเลยอ่ะเนาะ แล้วก็เนี่ยแล้วใครที่ออกทำงานตอนอ่าตอนเช้ามืดเนี่ยตีห้าเนี่ยหรืออะไรก็จะโดนแบบเนี้ยมีเสียงจักรยานปั่นมาข้างหลังแล้วก็ตะโกนถามทำอะไร แต่ทุกคืนตั้งแต่วันที่เจ็ดไปเนี่ยทุกคืนเนี่ยจะมีจะมีเสียงคนถีบจักรยานแล้วก็ลากไม้แบบลากกับอ่าไม้กับไปกับถนนครูปกับถนนคลื่นคลื่นเนี่ยไปกลับไปกับตั้งแต่ท้ายหมู่บ้านยันหน้าหมู่บ้านตลอดทุกคืนทุกคืนทุกวันแล้วมีบางแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่าถึงขนาดว่าหลอกยันพระในวัดเลยนะพระเณรในวัดเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยห้องน้ำของของของวัดหนองอีโต้หรือวัดทองเลื่อนนี่นะเขาจะอยู่ข้างล่างเขาจะไม่อยู่บนกุฏิกุฏิก็อยู่บนพระเณรเนี่ยก็ต้องเดินลงมาเข้าห้องน้ำข้างล่างเวลาปวดหนักปวดเบาอะนะพอเดินลงมาเนี่ยบางองค์ก็เจอถึงขนาดว่าอ่าขี่จักรยานอยู่แบบรอบอ่ารอบสนามที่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 เคยมีหนังที่งานที่เขาถูกฆ่าตายตรงนั้นนะขนาดนั้นเลยนะ พระนี่ก็โดนไปหลายรูปพระเนี่ยยิ่งเณรไม่ต้องพูดถึงโอ้โหโดนแบบกระหน่ำ จนถึงขั้นหนักสุดที่ว่าเออเริ่มจะแบบหลอกทั่วหลอกทุกคืนทุกคืนชักชักชักไม่แค่อ่าแค่ว่าจะปั่นจักรยานอ่าไปหัวหัวหมู่บ้านท้ายหมู่บ้านแล้วชักชักไม่แค่ปั่นจักรยานแล้ว ชักเริ่มมีแบบให้เห็นตัวมั่งบางคนเนี่ยไปทำนานี่นะปรากฏให้เห็นเลยแล้วก็อ่าถามแบบมีคำพูดทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้ให้เห็นตัวแบบนั่นๆเลยที่ว่าหัวห้อยออกมาอย่างนี้เลย บางคนเนี่ยจับไข้หัวโกรนต้องให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์นะจนเอ่อทุกคนแบบชาวบ้านก็ต้องมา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 บอกหลวงพ่อนะว่าอย่างเงี้ยจะไม่ไหวกันแล้วอะเพราะว่าเล่นหลอกกันตลอดเวลาทำงานทำการกลางคืนอะไรแทบจะไม่ได้เลยกลางคืนก็ต้องทนฟังเสียงจักรยานวิ่งถีบไปท้ายหมู่บ้านอ่าหน้าหมู่บ้านที่ไปกลับคลืนคลาดคือกลาดถ้าออกมาดูหรือออกมาแล้วก็จะเจอเสียงคนทักว่าทำอะไรแล้วก็มีคนแบบ พักหลังๆมีแบบมีคนหัวคือหัวไม่ทันขาดนะเข้าใจไหมหัวเนี่ยห้อยลงไปแล้วเหลือติ่งอยู่หน่อยแค่นั้นนะคิดดูแล้วกันภาพมันสยองแค่ไหนอะจนที่แม่เล่าให้ฟังนะที่แม่เล่าให้ฟังคือว่า ถึงขั้นหลอกหลวงพ่อเลย ที่หน้าห้องน้ำนี่หลวงพ่อเนี่ยเขาก็จะเขาเล่าให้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 พ่อของแม่ผมฟังคือตาเพราะหลวงพ่อกับตาผมเนี่ยเขาจะบวชเรียนรุ่นเดียวกันมาแต่ตาผมสึกมาก่อนมาครองตนฆราวาสแต่หลวงพ่อเขาอยู่ต่อเขาหลวงพ่อเขาเล่าให้ฟังว่าถึงขนาดมาหลอกหลวงพ่อตรงหน้าห้องน้ำเลยจนหลวงพ่อต้องทำพิธีทำพิธีอะสะกดวิญญาณไว้อะประมาณว่าแบบไม่ใช่ไม่เหมือนสะกดวิญญาณแต่คือแบบอาจจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลและให้ไปเกิดอะ นั่งทำพิธีอยู่อ่ะคืนหนึ่งอ่ะ พอหลวงพ่อทำพิธีสะกดวิญญาณหรือว่าแผ่ส่วนกุศลให้ที่ว่าให้ไปเกิดไปแล้วเนี่ยนับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มี ผีคนชื่อจ้อนมา ออกอาละวาดอีกเลยนะไม่มีแบบที่ว่าจะมีถีบเสียงถีบจักรยานไปกลับหัวท้ายหมู่บ้าน มีเสียงคนมาเรียกกลางคืนมีปรากฏภาพไปเห็นนะก็ไม่เห็นนะอันนี้คือเรื่องจริงเนี่ยเกิดที่หมู่บ้านมาก่อนเขาเรียกว่าหนองอีโต้เลยอะแบบจะล่ำลือกันมากนะคนสมัยก่อนจะเล่าให้ฟังว่าโอ้โหมันเฮี้ยนเฮี้ยนแบบสุดๆเลยแบบโอ้โห แม่บอกว่าไม่ทำอะไรครับนี่ก็เรื่องของอ่าผีจ้อนผีคนหัวขาดที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับขอบคุณครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องจ้อนผีหัวขาดเนาะอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดในหมู่บ้านของผมเนาะหมู่บ้านมาก่อนจะเรียกว่าหนองอีโต้ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นทองเลื่อนเนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกว่าหนองอีโต้ก็จะเป็นป่าคือป่าเยอะมากแถวนี้เป็นป่าเป็นหนองเป็นห้วยคลองบึงอะเนาะป่าแบบอ่าไม่ใช่ป่าแบบป่าไม้อะไรเงี้ยนะหมายถึงว่ารกร้างตลอด ถนนหน้าบ้านยังเป็นถนนดินและข้างทางมีแต่ป่าอ้อแล้วที่แม่เล่าให้ฟังอะเนาะแม่กับป้ากับอะไรที่เขาเจอมากันนี่นะ คือมีอยู่วันหนึ่งอ่าที่ที่วัดก็มีงานงาน งานประจำปีหรืองานอะไรสักอย่างแล้วมีหนังเนี่ย แล้วแล้วสมัยก่อนเนี่ยการจะมีหนังได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแบบที่ว่ามันจะมีกันง่ายๆนะสมัยก่อนราวพศสองพันห้าร้อยกว่าๆเนี่ยอันนี้พศจำไม่ได้แน่นอนว่าพศเท่าไหร่นะว่าสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ แต่ที่ที่แม่เล่าให้ฟังคือมันจะมีอ่ามีหนังกลางแปลงมามาฉายที่ที่วัดแล้วคนชื่อจ้อนเนี่ยเขาก็เป็นวัยรุ่นโดยทั่วไปแหละแล้วก็ไปนั่งดูหนังที่นั่นนี่แหละแต่ตอนที่เขานั่งดูหนังไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าศัตรูเลยหรือว่าแบบคู่แค้นเลยเนี่ยฟันคอเขาด้วยมีดอีเหน็บอ่ะแม่บอกว่าที่ไปไปดูศพนะแบบเหลือติ่งอยู่นิดเดียวที่มันจะขาดอะคือเหลือเนื้อเหลือเนื้ออยู่หน่อยเดียวจะขาดอ่ะโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบสยองแบบเป็น ในหมู่บ้านเนี่ยแบบโอ้โหกลัวไอ้คือกลัวนะความกลัวคือกลัวความในภาพที่เห็นกับที่ว่าคนถูกฟันคอขาดโดยมีอีเหน็บนะนะแล้วก็นั่นนะแต่เรื่องมันจะมันมันมันไม่จบแค่นั้นคือ พอเกิดอ่าคนชื่อจ้อนถูกฟันตายเนี่ยอ่าก็คราวนี้ก็เอาไปสวดสวดแต่เขาไม่ได้ตอนนั้นยังไม่ได้สวดที่วัดเนาะเขาไปสวดที่บ้านเขาว่าแค่คืนที่สองเนี่ยคือต้องต้องเราต้องเล่าเท้าความว่าคนชื่อจ้อนน่ะจะมีจักรยานอยู่คันนึงผมจะรักและห่วงจักรยานมากเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมอเตอร์ไซค์เนาะแทบจะไม่มีใครมีมีจักรยานใครก็มีก็เท่ก็หรูแล้วอ่ะคนชื่อจ้อนก็มีจักรยานอยู่คันนึงเขาก็รักเขาห่วงมากอันนี้คือเรื่องจริงที่ประจิตอ่ะประจิตก็คือเป็นญาติกันนะก็บ้านติดกันนะบอกว่าพอคืนที่สองเท่านั้นแหละอ่าพอสวดเสร็จอะไรเสร็จสักกลางดึกแบบจักรยานที่เขาจะคนที่จ้อนเนี่ยรักมากเลยนะโอ้โหเคลื่อนแบบหยุดคลืดแบบเหมือนว่ามีคนเอามาเอามานั่นอ่ะ มีคนไปขยับไปก็ออกมาตรงลานบ้านเองเลยอะแบบพูดไปพูดมาโอ้โหทำให้แบบเป็นเป็นที่สยองกันเลยก็เลยว่าคืนที่สามก็คืออะไรนะก็ต้องเอาจักรยานเนี่ยมาแพะไว้ที่โรงเลยนะขนาดนั้นเลยนะ แล้วพอเผาเสร็จอะไรเสร็จแล้วไปต่อไปเนี่ยคือเรื่องมันจะมีแบบอ่ากลางคืนจะมีแต่คนได้ยินเสียงถีบจักรยานและก็ลากไม้แกรกแกรกแกรกจากอ่าท้ายหมู่บ้านถึงหน้าหมู่บ้านเนี่ยทุกคืนมีไม่เว้นแต่ละวันทุกคืนลากคลืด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 แบบเหมือนว่าแบบสมัยก่อนเขาก็จะแบบปั่นจักรยานเล่นเนี่ยวัยรุ่นนะเนาะแล้วก็ลากเฮฮาอย่างเงี้ยแบบนั้นเลยแต่เป็นเวลากลางคืนช่วงกลางดึกจะเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาแล้วที่หนักที่สุดคือป้าจิตนี่แหละป้าจิตเล่าให้ฟังว่าเขาเองเลยก็กลับจากทำนาก็มืดก็อะไรเงี้ยมีคือประมาณสักทุ่มกว่าแล้วเกือบเกือบสองทุ่มโป๊เพลก็ไม่โป๊เพลนะก็เหมือนว่าป้าจิตเล่าให้ฟังว่ากำลังจะเดินกลับบ้านเนี่ยมีเสียง ก็เหมือนมีเสียงแบบคนถีบจักรยานมาข้างหลังนะแล้วก็ถามว่าจะไปไหนอย่างเงี้ยแล้วก็พอหันไปก็ก็เหมือนมีเงาถีบจักรยานตะคุ่มตะคุ่มอะไรมาอย่างงี้เลยโอ้โหป้าจิตบอก วิ่งแทบนั่นกลับบ้านไปเลยอ่ะเนาะ แล้วก็เนี่ยแล้วใครที่ออกทำงานตอนอ่าตอนเช้ามืดเนี่ยตีห้าเนี่ยหรืออะไรก็จะโดนแบบเนี้ยมีเสียงจักรยานปั่นมาข้างหลังแล้วก็ตะโกนถามทำอะไร แต่ทุกคืนตั้งแต่วันที่เจ็ดไปเนี่ยทุกคืนเนี่ยจะมีจะมีเสียงคนถีบจักรยานแล้วก็ลากไม้แบบลากกับอ่าไม้กับไปกับถนนครูปกับถนนคลืดคลืดเนี่ยไปกลับไปกลับตั้งแต่ท้ายหมู่บ้านยันหน้าหมู่บ้านตลอดทุกคืนทุกคืนทุกวันแล้วมีบางแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่าถึงขนาดว่าหลอกยันพระในวัดเลยนะพระเณรในวัดเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยห้องน้ำของของของวัดหนองอีโต้หรือวัดทองเลื่อนนี่นะเขาจะอยู่ข้างล่างเขาจะไม่อยู่บนกุฏิกุฏิก็อยู่บนพระเณรเนี่ยก็ต้องเดินลงมาเข้าห้องน้ำข้างล่างเวลาปวดหนักปวดเบาอะนะเดินลงมาเนี่ยบางองค์ก็เจอถึงขนาดว่าอ่าถีบจักรยานอยู่แบบรอบอ่ารอบสนามที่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 เคยมีหนังที่งานที่เขาถูกฆ่าตายตรงนั้นนะขนาดนั้นเลยนะ พระนี่ก็โดนไปหลายรูปพระยิ่งเณรไม่ต้องพูดถึงโอ้โหโดนแบบกระหน่ำจนถึงขั้นหนักสุดที่ว่าเออเริ่มจะแบบหลอกทั่วหลอกทุกคืนทุกคืนชักชักชักไม่แค่อ่าแค่ว่าจะปั่นจักรยานอ่าไปหัวหัวหมู่บ้านท้ายหมู่บ้านแล้วชักชักไม่แค่ปั่นจักรยานแล้วชักเริ่มมีแบบให้เห็นตัวมั่งบางคนเนี่ยไปทำนานี่นะปรากฏให้เห็นเลยแล้วก็ถามแบบมีคำพูดทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้ให้เห็นตัวแบบนั่นๆเลยที่ว่าหัวห้อยออกมาอย่างนี้เลย บางคนเนี่ยจับไข้หัวโกรนต้องให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์นะจนเอ่อทุกคนแบบชาวบ้านก็ต้องมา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 บอกหลวงพ่อนะว่าอย่างเงี้ยจะไม่ไหวกันแล้วอะเพราะว่าเล่นหลอกกันตลอดเวลาทำงานทำการกลางคืนอะไรแทบจะไม่ได้เลยกลางคืนก็ต้องทนฟังเสียงจักรยานวิ่งถีบไปท้ายหมู่บ้านอ่าหน้าหมู่บ้านที่ไปกลับคลืดคลาดคลืดคลาดถ้าออกมาดูหรือออกมาแล้วก็จะเจอเสียงคนทักว่าทำอะไรแล้วก็มีคนแบบ พักหลังๆมีแบบมีคนหัวคือหัวไม่ทันขาดนะเข้าใจไหมหัวเนี่ยห้อยลงไปแล้วเหลือติ่งอยู่หน่อยแค่นั้นนะคิดดูแล้วกันภาพมันสยองแค่ไหนอะจนที่แม่เล่าให้ฟังนะที่แม่เล่าให้ฟังคือว่าถึงขั้นหลอกหลวงพ่อเลย ที่หน้าห้องน้ำนี่หลวงพ่อเนี่ยเขาก็จะเขาเล่าให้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 พ่อของแม่ผมฟังคือตาเพราะหลวงพ่อกับตาผมเนี่ยเขาจะบวชเรียนรุ่นเดียวกันมาแต่ตาผมสึกมาก่อนมาครองตนฆราวาสแต่หลวงพ่อเขาอยู่ต่อเขาหลวงพ่อเขาเล่าให้ฟังว่าถึงขนาดมาหลอกหลวงพ่อตรงหน้าห้องน้ำเลยจนหลวงพ่อต้องทำพิธีทำพิธีอะสะกดวิญญาณไว้อะประมาณว่าแบบไม่ใช่ไม่เหมือนสะกดวิญญาณแต่คือแบบอาจจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลและให้ไปเกิดอะ นั่งทำพิธีอยู่อะคืนหนึ่งอะ พอหลวงพ่อทำพิธีสะกดวิญญาณหรือว่าแผ่ส่วนกุศลให้ที่ว่าให้ไปเกิดไปแล้วเนี่ยนับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มี ผีคนชื่อจ้อนมา ออกอาละวาดอีกเลยนะไม่มีแบบที่ว่าจะมีถีบเสียงถีบจักรยานไปกลับหัวท้ายหมู่บ้าน มีเสียงคนมาเรียกกลางคืนมีปรากฏภาพไปเห็นนะก็ไม่เห็นนะอันนี้คือเรื่องจริงเนี่ยเกิดที่หมู่บ้านมาก่อนเขาเรียกว่าหนองอีโต้เลยอะแบบจะล่ำลือกันมากนะคนสมัยก่อนจะเล่าให้ฟังว่าโอ้โหมันเฮี้ยนเฮี้ยนแบบสุดๆเลยแบบโอ้โห แม่บอกว่าไม่ทำอะไรครับนี่ก็เรื่องของอ่าผีจ้อนผีคนหัวขาดที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับขอบคุณครับ